สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights 2 ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอซิดาภาครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโบบามากๆนะครับ ขออนุญาต บทนิดนึงนะ <laughs> พอดีว่านี้ผมอัดเป็นรอบที่3แล้วนะครับ ก็เพราะว่ารอบแรกเนี่ยผมกดผิดนะครับจากปุ่ม record เนี่ยไปกดปุ่ม stream นะครับผมมันก็เลยไม่อัดคลิปให้รอบที่2เนี่ยนะครับผมก็ลืมเปิดไมค์อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเจอกันรอบนี้นะครับเป็นการสวัสดีรอบที่3นะครับสำหรับวันนี้นะครับโอเค มาดูในส่วนของการอัปเดต meta เกมนะครับประจำสัปดาห์นะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ meta เดิมนะ จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่ายังเป็น meta เดิมอยู่นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง meta อะไรมากมาย แต่ว่าก็จะมีตัวละครที่โผล่เข้ามาแบบแปลกๆอยู่บ้างนะครับ ก็คือในส่วนของแทโอขอไปดูที่แทโอก่อนเลยแล้วกันครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยนะฮะจะมี คนที่เล่นแทโอนะครับเป็นคุณซาดินนะครับ แล้วก็ของคุณพาวเวอร์สเนี่ยนะฮะ สองท่านนะครับไม่ได้ใช้คาย แต่ว่าใช้เป็นแทโอแทน ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมองถึง skill เนี่ยแทโอเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในแง่ของการเปิดโดมเนาะโดมของแทโอเนี่ยก็จะช่วยในการลดเกราะแล้วก็ slow นะในการสู้ทีม speed ด้วยกันเองเนี่ยตอนต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลมากนะเพราะว่าทีม speed เนี่ยมีทั้งไร้พ่ายแล้วก็มี buff speed จากเคลเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าทีมถึกเนี่ยนะครับก็อาจจะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่า ไม่มีไร้พ่ายนะครับยังไงก็โดน slow กับ speed แน่ๆแต่ว่า slow เนี่ยอาจจะ slow ไม่อยู่ในช่วงแรก แต่พอกลางเกม late game เนี่ยน่าจะโดน slow หนักน่าจะ พอเพียงพอที่จะทำให้เอสนะครับทำ damage แล้วก็ปิดทีมถึกได้ในส่วนของการ สู้กับทีม speed ด้วยกันเองเนี่ยแน่นอนว่า มันบางอยู่แล้ว ถ้าเกิดผ่านช่วง 30 วิไปแรกไปได้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วแค่เอสคนเดียวเนี่ยมันก็สามารถฟันตายหมดทั้งทีมอยู่แล้วเนาะตรงนี้ก็เป็นทางเลือกใหม่นะครับที่ มีเพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับเป็น build แทโอนะไม่ได้เล่นคายนะครับแต่ว่าเขาเล่นเป็นไอรีนนะต้องบอกก่อนว่า build นี้เขาถอดคายออกนะครับแต่ว่าไอรีนเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมโอเคทีนี้อันดับ 1 สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นของคุณจินโดจุนนะครับผมนะคว้าที่ 1 มาได้นะครับเป็นทีม speed เคลเนาะแล้วก็จริงๆมันเคลหมดแหละนะครับเป็นทีม speed โอเคแล้วก็จะมีในส่วนของทีมถึกเนี่ยก็จะมีคุณริชาร์ดอาร์ของคุณ ดูหมีนะครับผมนะครับแล้วก็ ในส่วนของคุณเพชรคุณ XS คุณอิงคาเซนโมเนี่ยแล้วก็ท่านอื่นๆเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ย12 คน นะที่เป็นทีมถึกนะครับมี 12 คน แล้วก็ทีม speed อีก 38 แต่ว่าจะไม่มีคาย 2 คนนะครับเพราะฉะนั้นทีม speed เนี่ยจะมีคายน้อยลงจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับในส่วนของ ทีมถึก เท่าเดิมนะ คือเท่าเดิมแบบเป๊ะๆเลยนะครับทีมถึกเท่าเดิมเลยมีเปลี่ยนแค่คายน้อยลง 2 ตัวกลายเป็นแทโอแทนนะครับนอกนั้นเหมือนเดิมหมดนะสำหรับ สถิติตัวละครในสัปดาห์นี้นะครับในส่วนของไอเทมสวมใส่แล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็น meta เหมือนเดิมนะครับผมพาไปดูในส่วนของไอเทมสวมใส่แล้วกันพอดีว่าสัปดาห์นี้ผมได้อยู่อันดับ 26 นะอ่ะใกล้จะ 500,000 ละนะครับผมเล่นเป็นทีม Speed Kale นี่แหละนะครับแล้วก็จะเล่นเป็น ก็ทีมนี้แหละนะครับของผมของจะยังน้อยกว่าคนอื่นเมื่อเทียบกันใน top 50 นะ ในส่วนของเซตหมิงเนี่ยไอรีนผมยังไม่มีเซตทองนะครับ ยังขาดอีกนิดนึง ชุดเป็นลด cooldown เหมือนเดิม เพลตันผมเล่นเป็น 3 skill นะครับ ตรงนี้จะช่วยดัน damage ให้ทีมได้อีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีก 2 ชิ้นจะเป็นต้านเจาะ ต้านเจาะเนี่ยนะครับ นอกจากที่มันจะถึกขึ้นนิดนึงแล้วเนี่ย มันยังจะมีในส่วนของการเพิ่มต้านทานสถานะนะครับ 4% ตรงนี้ผมเล่นเป็นมาสต้านสถานะนะครับในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ช่วยส่งเสริมกันได้นะครับ ถือว่าเป็นทางที่ดี คายผมเล่นเป็นตัว damage นะครับ ก็จะมี speed ผสมเจาะเกราะผสม cri ผสมคาตาทอปนะครับนัวไปหมดเลยนะครับ จริงๆมันใส่อะไรก็ได้แหละ ขอแค่มันแรงๆนะครับ ตรงนี้คาตาทอปก็จะช่วยในเพิ่มในการ cri damage นะครับ เพิ่มความเสี่ยง critical ประเภทโจมตี 30% แล้วก็เจาะเกราะ 15 ส่วนอาวุธ cri ก็เพิ่ม cri damage นะครับด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าคายเนี่ยมัน cri ล้นไหมพี่คำตอบก็คือล้นครับ cri คายเนี่ยมันล้นแน่ๆอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าในส่วนของอาคารมันจะ passive เพิ่ม cri นะครับในส่วนของ damage critical เนี่ยนะครับมันไม่มี เพราะว่าคายมันเพิ่มแค่อัตรา cri แล้วพลังโจมตีของคายเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราใส่หูเอสเนาะบวกโจม 10%แล้วก็ยังมีแหวนคายอีกนะครับที่สามารถเพิ่มโจมได้ถึง 20%นะตรงนี้มันเยอะอยู่แล้ว เราก็เลยสามารถใส่พวก item ที่มันเป็นในส่วนของการเพิ่ม cri damage เข้ามาได้นะครับ บางท่านเนี่ยก็จะเล่นเซต cri แน่นๆเลย เดี๋ยวผมเปิดของจินโดจุนให้ดูนะฮะ ซึ่งเขาเล่นเป็นเซต cri นะครับ แล้วก็ประดับ cri ด้วย แต่ว่าผมเล่นเป็นยอดมนุษย์นะฮะ พอดีว่ามีเพื่อนแนะนำมานะครับตอนสัปดาห์ที่แล้วก็เลยเอามาลองเล่นดูนะครับ รอบนี้ก็แรงนะครับแต่ถามว่าใส่ cri ได้ไหมก็ใส่ cri ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ส่วนเอสผมเล่นเป็น3ลดเกจนะครับ รอบนี้เล่นเป็นตัวลดเกจนะ ลดเกจเนี่ยจะได้เปรียบคนที่มี gem ไร้พ่ายน้อย เพราะว่าพอมี gem ไร้พ่ายน้อยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่โดนเอสของผมเนี่ยกดเกจแบบตลอดไปเลยนะจนกว่าเขาจะ skill จะวน cooldown กลับมาแล้วเปิดไร้พ่ายด้วยตัวเองได้ แต่ว่ามันจะไม่มี gem นะครับช่วยในการกัน ลดเกจได้นะครับตรงนี้นะเพลตันรอบนี้ผม cooldown มีปัญหานิดนึงนะครับผมก็เลยใช้เป็น2ลด cooldown นะช่วยในการเติมลด cooldown ที่มันขาดไปนะครับแล้วก็ไอรีนจะเป็น 2 เพิ่มเกจกับประดับหลบนะผมย้ายมาให้ไอรีนเพราะผมมีอันเดียว แล้วก็ผมใส่อมตะเอาไว้กันด้วยนะครับ1อันเพราะว่าไอรีนผมค่อนข้างบางเมื่อเทียบกับคนอื่นๆนะฮะโอเค อันนี้ก็จะเป็นทีมหน้าตาของผมนะครับ ส่วนแผนเนี่ยเล่นเป็นโจมตี 2 จริงๆมันเล่นได้หลายแผนนะ ถ้าคนของน้อยเนี่ยเล่นแทรกแซง2ก็ได้เพราะว่ามันจะช่วยจูน cooldown ให้เพลตันนะครับ หรือแผน Critical 2 แผน Critical 2เนี่ยก็เล่นได้จะมีต้านสถานะนะครับให้ไอรีน ส่วนเพลตันที่จะเป็น speed หนักๆเลย แล้วก็ข้างหลังจะเป็น damage หนักๆนะ ส่วนแผนโจมตี2เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของการเพิ่มถึกนะครับไอรีนจะถึกขึ้นเยอะนะครับ มีป้องกันแล้วก็มีลด damage ตรงกลางเนี่ย speed จะน้อยกว่า Critical 2นะครับแต่ว่าจะช่วยลด damage ให้กับเพลตันได้ อันนี้ก็จะถึกกว่านะ แผนโจมตี2เนี่ยจะถึกกว่าแผน Critical 2นะครับแต่ในส่วนของ damage เนี่ยแผน Critical 2น่าจะแรงกว่าของ โจมตี2เนี่ยจะได้ speed มาแทนนะครับแล้วก็ต้านแล้วก็เจาะเกราะเนาะของ critical 2จะเป็น crit damage กับพลังโจมตีเลยนะครับตรงนี้จะแรงกว่านิดหนึ่งนะฮะโอเคแต่ก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับอ่ะอันนี้เป็นทีมของผมนะที่เล่นในสัปดาห์นี้ทีนี้พาไปดูในส่วนของทีมของแชมป์กันบ้างดีกว่านะครับก็ผมมีของทีมสัตว์แดงบวกมาด้วยนะสัปดาห์นี้นะครับอ่ะขอแวะมาที่แชมป์ก่อนละกันนะครับแชมป์ของเราคุณโดจินนะฮะก็เล่นเป็นแผนโจมตี2นะครับเหมือนกันอ้ออันนี้เป็นทีมที่ cap มาจากใน guild war นะครับท่านผู้ชมอาจจะมี item บางอย่างที่ไม่ตรงกับใน arena บ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะ เล่นเป็นแผนเดียวกันนะครับยืนเหมือนกันอันนี้เป็นหมิงทองเนาะก็เป็นหมิงทองนะครับกับเซตลด cooldown ประดับนะครับจะเป็นในส่วนของโดนตีเล่นเกรด3อันเลยอันนี้จะเป็นลดเล่นเกรด3อันเลยนะแล้วก็จะใส่เป็นของรักที่เป็นต้านสถานะนะครับของผมเองเมื่อกี้ก็ใส่เป็นต้านสถานะเหมือนกันพอดีว่าผมเล่นเป็นต้านนะ แล้วก็เพลตันจะมี speed อันนึงกับลด cooldown อันนึงครับกับ3 skill มีหูคริสช่วยด้วยนะครับอันนี้ทำให้ลด cooldown เนี่ยเพียงพอแล้วก็เราสามารถเอา gem เนี่ยไปใส่ gem อื่นๆได้อย่างสบายใจนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ gem ลด cooldown เพิ่มเนาะแล้วก็มีนิรันดร์2อันกับประดับหลบ4อันนะครับโอเคคายนะครับอันนี้จะเล่นเป็นเจาะเกราะกับ cri นะอาจจะเห็นว่านี่เขาใส่เซต cri 3อันเลยนะครับพร้อมกับคาตาทรอปนี่คือ cri damage แบบลืมๆเลยนะแล้วก็มันจะมีเจาะเกราะจากอาวุธกับเจาะเกราะจากเสื้อคาตาทรอปด้วยอยู่แล้วโอเคเนาะพลังโจมตีมีจากหู S แล้วก็แหวนคายนะครับแล้วก็ยังมีค่า critical damage จากออฟ cri อีกอันหนึ่งด้วย โอเคส่วน S นะครับจะเป็นเซตหมิงอีกเซตหนึ่งนะครับมีหมิงทอง2เซตนะแล้วก็จะเป็นเซตเจาะกับเซตต้านนะครับผสมผสมกันอยู่นะฮะโอเคในส่วนของลดเกรด2อันประดับหลบ1อันแล้วก็อันนี้ S เป็นเซตเป็นของรัก damage นะครับอันนี้เขาเรียกว่าของรัก damage เนาะ โบทจะเป็น damage แล้วก็เพิ่มสถานะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันทีนี้พาไปดูในส่วนของทีม ผู้เล่น top พันบ้างนะครับของกรุกรุนะฮะผมก็จะเป็นทีมว l เดอร์นะทีมว l เดอร์เนี่ยก็ จะคล้ายๆกับสัตว์เคล gameplay จะคล้ายๆกับสัตว์เคลนะแต่ว่าอันนี้เขาเล่นเป็นแผน critical 2นะครับแตกต่างกันนิดนึงเอาเพลตันมายืนหน้านะครับอ้อในส่วนของแผนโจมตีเนี่ยมันค่อนข้าง fix ตำแหน่งนะมันต้องเอาเป็นหัวฟ้ายืนหน้าแล้วก็เพลตันยืนกลาง แต่ว่าคริ2เนี่ยเอาเพลตันยืนหน้าได้นะครับมันจะได้ buff เหมือนกันนะส่วนเพลตันตรงนี้จะใช้เป็น3 skill เหมือนกันมีถึกอันนึงแล้วก็มีเอาต้านเจาะมีถึก2อันนะครับ ใช้หูคริสนะครับช่วยลด cooldown เหมือนกันนิราน2อันแล้วก็มีภาพลวงในส่วนของการช่วยเอาตัวรอดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย cooldown เพลตันเนี่ยมันอาจจะไม่ทันหรือว่าไอรีนมันกด ulti ได้ไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีช่วง gap ค่อนข้างบ่อยนะครับการมีประดับภาพลวงอันหนึ่งก็ไม่แย่เพราะว่ามันจะช่วยแก้เพลตันเนี่ยสามารถขยับหรือว่าหนีตายได้นั่นเองนะไอรีนนะครับ2หมิง3 cooldown ประดับอมตะ3อันอันนี้ในกรณีที่ไอรีนเลเวลน้อยนะครับพอไอรีนเลเวลน้อยเนี่ยมันบางอยู่แล้วแล้วก็ยังไงมันก็ใส่อย่างอื่นมันก็ยืนไม่ได้โดนตีเล่นเกมมันก็ยืนไม่ได้หรอกนะฮะก็เลยเล่นเป็น3อมตะไปเลยก่อนตายกดอมตะก่อนทีหนึ่งนะครับช่วย re skill ไว้ทั้งทีมถือว่าคุ้มค่านะฮะอันนี้ก็ไปลองเล่นดูได้นะส่วนชุบมีชุบจากว l เดอร์อยู่แล้ว พายก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเซต speed เจาะเกราะนะฮะ แล้วก็มีอาวุธ skill อันหนึ่งนะครับ อันนี้คิดว่าเอาอาวุธทองมาใช้นะ แล้วก็จะเล่นเป็นสาย cri นะครับบ้านนี้จะเป็นสาย cri เลย ส่วน S จะเป็น3ลดเกรดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใส่ฮู S นะ โอเค ต่อมาจะเป็นทีม S แทโอนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เล่นไอรีนนะสำหรับคนที่ไอรีนหรือว่าน้อยหรือว่าไม่อยากเล่นไอรีนนะครับ ก็สามารถเล่นแทโอได้เหมือนกัน เพลตันนะครับ5 cooldown ส่วนแทโอ5 skill อันนี้แก้ของนิดนึงนะครับ การนะ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าการเข็มขัดไม่แดงหรือเปล่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเป็นเข็มขัดแดงนะ จะสามารถใส่แค่3 skill ก็พอ มีเข็มขัดแดงมีกิลอยู่นะครับ จะมี buff ครบนะครับทำให้ level skill เนี่ยถึง 18 แล้วใส่3 skill เนี่ยจะเป็น 20 พอดี ก็อาจจะถอด 2 อันไปให้เพลตันแทนนะครับ จะดีกว่า แล้วก็เอาลด cooldown เนี่ยมาให้แทโอจะค่อนข้างดีเหมือนกัน เพราะว่าแทโอเนี่ยมันจะได้ในส่วนของการเพิ่มเกรดจากเซตลด cooldown ด้วยนะครับ โอเค ในส่วนของคายก็เป็น speed เนาะเอสเป็นเจาะเกราะนะครับ ผสมกันนะฮะ เครื่องประดับ 2 นิรันดร์1หลบนะฮะ1ชุบ 1 ชุบนะครับ2ภาพลวงนะครับแทโอ1หลบทำไมหลบเยอะจัง เอสนะครับกับคายก็จะเป็นตัว damage นะครับ ก็มีลดเกรดอันหนึ่งนะครับ ติดเอาไว้พอกลุ้มกลิ่มนะครับ ให้ ตัดกำลังอีกฝ่ายได้บ้างนะ อันนี้ก็ถือว่าดีจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผู้เล่นที่เป็น top พันหรือว่าไม่สูงมากเนี่ย การใส่ลดเกรดสัก 1-2 อันเนี่ยถือว่าดีนะ เพราะว่าอัตราการเพิ่มเกรดของผู้เล่นทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนัก คนที่มีเซต cooldown ทองเนี่ยอาจจะไม่เยอะ หรือคนที่มีหมิงทองเนี่ยอาจจะไม่เยอะทำให้เขาเนี่ยโดนกดเกรดค่อนข้างหนักนะครับ อันนี้ก็สามารถ เอาไปแก้ทางพวกเอสเทพเจ้าได้นะ แต่เลี้ยงลูนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านของลูมินัสนะครับ ก็จะเป็นเอส50ไอรีน50นะ ค่อนข้างน้อยเลย แล้วก็จะมีเอส speed full speed เนาะไอรีนก็จะเป็นเซตมาตรฐานนะครับ เป็นเซตหมิงกับเซตลด cooldown ไอโอต้านะครับเป็น full skill นะครับ เพราะว่าเลเวลยังน้อยอยู่นะ แล้วก็ลูด้วนจะเป็นป้องกัน 3 อันกับ 2 skill อันนี้คิดว่าเอาเซตทองมาใส่นะครับ เอาถึก ประดับหลบนะครับ S มีแหวนโคเซตอันนี้จริงๆใส่แหวนโคเซตหรือว่าจะใส่เป็นแหวน cri ก็ได้นะครับ แหวนโคเซตเนี่ยก็เป็นแหวน damage วงหนึ่งเอสเองก็มี skill เป้าเดี่ยวนะครับ2 skill นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จังหวะตีธรรมดานะครับ ก็ช่วยเพิ่ม damage ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประดับ damage ชิ้นหนึ่ง ไอรีนก็จะเป็นสร้อยอีวานนะ ใส่แก้เขินไปก่อนนะครับ ยังประดับหลบไม่พอนะไอโอต้าเล่นเป็น2ชุบนะครับ คาดว่าไอโอต้ายัง บางอยู่หรือว่า ID นี้ยังบางอยู่นะครับ เวลาตายเกิดมาเนี่ยมันอาจจะยืนไม่ได้เพราะว่าโดนคายเคี่ยนนะ ก็เล่นไป2ชุบไปเลยนะครับ เกิดมาจะแน่นๆหน่อยได้กดสัก skill 2 skill อาจจะพลิกเกมได้ ลูดี้เหมือนกันสำหรับลูดี้บ้านนี้นะครับไม่ได้เล่นเป็นเพิ่มเกรดนะครับ แต่ว่าเล่นเป็นประดับชุบ 2 อันนะอมตะด้วยแล้วก็ลดเกรดอันหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะคิดว่าตัวเองยังถึกไม่พอนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะทนกับคายได้นะครับ ก็เลยเล่นไป2ชุบดีกว่านะ ในส่วนนี้นะครับ อีกทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมรินนะครับ ทีมรินแต่ว่านี่จะของแน่นหน่อยนะ อันนี้จะเป็น 2 หมิงนะครับทองนะครับให้เอสเทพเจ้า แล้วก็ 2 หมิงให้กับไอรีน เอสเป็นเจาะเกาะไอรีนเป็นลด cooldown เพลตันก็เป็น3 skill นะ จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยใส่เพลตันมาค่อนข้างจะเหมือนกันหมดเลยนะ เป็น3 skill หมดเลยเนาะแล้วก็อีก 2 ชิ้นเนี่ยแล้วแต่นะครับ ส่วนคายก็จะเป็น speed skill นะฮะ เอสอันนี้จะมีลดเกรดอันนึงนะครับ ไอรีนจะเป็นหูคริสนะจริงๆ อันนี้เล่นหูคริสค่อนข้างดีครับ เพราะว่าไอรีนเนี่ยมันเป็นตัวสถานะอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเป็นสัตว์เลี้ยงสถานะเนี่ย การเล่นสายสถานะไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีครับสไปซ์ผมถ้าจะไม่ผิดจะเป็นของลักเซตถึกที่เพิ่มสถานะนะ ของตัวอื่นเนี่ยเซตถึกจะเป็นต้านนะครับ แต่ว่าสไปซ์จะเป็นเพิ่มนะฮะโอเค แล้วก็โดนตีเล่นเกตเนาะ เพลตันก็จะเป็นภาพลวงนะครับ อันนี้เอาภาพลวงมาช่วยนะพายเป็นลดเกตนะ ของบ้านนี้จะไม่ได้เน้น damage หนักนะครับ แต่ว่าใส่ลดเกตมา 1 อันนะครับ มาช่วยเอลดเกตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของทีมของสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ที่ผมนำมาฝากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ จะมีโค้ชนะครับเข้ามาวันพุธนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ชจะติด meta หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยต้องรอลุ้นดูเพราะว่าโค้ชเองก็มีโอกาสครับ โค้ชเนี่ยเป็นตัวละคร damage ทีม speed นะครับ ใน meta ทีม speed ด้วยกันเองเนี่ยโค้ชสามารถเล่นได้ เพราะว่ามีหลบสูง ถ้าเกิดหลบได้เนี่ยก็คือยืนได้ไล่เก็บหมดนะครับ แต่ว่าในการสู้ทีมถึกด้วยกันเองเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าโค้ชเนี่ย damage มันไม่จัดจ้านเท่ากับ คายนะครับ ก็ถ้าโค้ชมา ทีม speed ปรับเป็นโค้ชหมด ก็อาจจะเจอทีมถึกนะครับสวนกลับมาได้ อันนี้ต้องรอดู meta นะครับสำหรับใครที่งบน้อยนะครับ ผมก็ยังเชียร์ว่าข้ามก่อนนะครับ แล้วก็ไปรอลุ้นกับตัวหน้าที่เป็นพีเน่ น่าจะคุ้มค่ามากกว่าเพราะว่าเอาไปใช้งานได้หลากหลายกว่าครับ โอเค ในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ใครอยากจะเติมเงินนะฮะ ก็สามารถไปใช้บริการทางร้าน Electric Shop ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย rate ราคาก็ค่อนข้างดีนะ ไปใช้บริการได้ครับทาง Facebook แล้วก็ Line @ElectricShop ได้เลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ